มีข่าวคราวจากแวดวงธนาคาร
อือฮึ
ก็มีอยู่ 2-3 ประเด็นหลักๆนะครับ จากเมื่อวานนี้ โอ้โห โกลแมนแซก
อือฮึ
เรียกว่าเขย่าตลาดซะ
ครับ
อกสั่นขวัญแขวนกันไปหมดนะครับ ปรับลดราคาเป้าหมาย
อือฮึ
แบงก์ไทยลงแบบฮวบฮาบเลย BBL โดนหนักสุด
ครับ
คือ Goldman Sachs ก็ระบุนะครับ อย่างกรณีของ BBL เนี่ยว่ามีประเด็นความกังวลในเรื่องของคุณภาพทรัพย์สิน ซึ่งกรณีนี้ก็หมายถึงคุณภาพหนี้
ครับ
ที่ BBL นั้นถืออยู่ โดยเฉพาะในส่วนที่มาจากธนาคารในต่างประเทศ ที่ BBL ไปลงทุนไว้ก่อนหน้านี้
อ๋อ ครับ
นั่นก็คือ Permata Bank ที่อินโดนีเซีย
อ๋อครับ
นะฮะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะมีปัญหาทั้งเรื่องของคุณภาพหนี้ แล้วก็จะมีประเด็นในเรื่องของการที่แบงก์ชาติอินโดนีเซียเนี่ย
ครับ
นะฮะก็น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง แล้วเป็นการปรับลดลงแบบมีนัยสำคัญด้วย
อืม ครับ
นะฮะด้วยโครงสร้างทางเศรษฐกิจของอินโดมันเป็นอย่างนั้นไงพอแบงก์ชาติปรับลดลงมาเยอะๆเนี่ย
อืม ครับ
แน่นอนผลกระทบนะฮะมันก็จะไปเกิดขึ้นกับสถาบันการเงิน โดยเฉพาะแบงก์ที่เป็นผู้ปล่อยกู้
อือฮึอืม
ส่งผลทำให้ตัว อัตราส่วนต่างดอกเบี้ยสุทธิก็คือ net interest margin เนี่ย
ครับ
นะฮะมีแนวโน้มว่าจะหดตัวแคบลงอย่างมีนัยสำคัญในช่วงต่อจากนี้
อืม ครับ
นะฮะซึ่งนั่นเองก็จะไม่เป็นผลดีต่อธนาคารแม่อย่าง BBL
อา
ที่ถือหุ้นอยู่ในตัวของ Permata
ครับ
อันนี้คือการประเมินของ Goldman Sachs นะฮะ
อือฮึ
แล้วก็เป็นที่มา ถึงการปรับลดประมาณการ
ครับ
รวมถึงราคาเป้าหมายลงฮวบฮาบเลย
อืม
จนน่าตกใจ
นะครับก็คือราคาเป้าหมายนี่จาก190เหลือ164บาท แล้วก็ปรับคำแนะนำจากเดิมเนี่ยถือเป็นขายเลยนะสำหรับ BBL นั่นเองก็ถือว่าหนักสุดในรอบนี้นั่นเองนะครับ
อย่างไรก็ตามสำรวจดูการวิเคราะห์
ครับ
การทำประมาณการของ โบรกเกอร์ไทย
ครับ
House ไทยเนี่ย House ไทยหลาย House ยังเลือก BBL เป็น top pick อยู่
อาใช่
นะฮะคือประเด็นเรื่องของ Permata ก็เอาละเป็นหนึ่งใน Overhang
อือฮึ
ที่เดี๋ยวต้องดูว่าการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายของ BI คือแบงก์ชาติอินโดนี่เขาจะขยับเขยื้อนกันอย่างไร
ฮะ
แต่น้ำหนัก ในเมืองไทยเนี่ย
อือฮึ
นักวิเคราะห์ก็ยังมองว่ามีมากกว่า
อาๆ
นะฮะกอบกับสถานการณ์ หนี้สินในบ้านเรา แม้ว่าหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นแต่พอร์ตสินเชื่อ
ครับ อือฮึ
ของ BBL ถือว่ายังคงมีความแข็งแกร่งมั่นคงเนื่องจากล้วนแล้วแต่เป็นลูกค้ารายใหญ่ นะฮะก็เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ด้วยกันทั้งสิ้น
อาใช่ <chuckles>
ดังนั้นมันก็เป็นเรื่องของสมมติฐานละฮะ
ครับ
จะมองกันอย่างไร
อืมๆๆ
มีเพิ่มเติมจากกรณีของ Goldman Sachs คุณผยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่แบงก์กรุงไทย และในฐานะประธานสมาคมธนาคารไทย เมื่อวานก็ได้มี การนำเสนอนะฮะตัวเลขสำคัญทางการเงิน
ครับ
ที่จะเป็นตัวบ่งชี้ถึงสถานการณ์ของแบงก์ในปัจจุบันเป็นอย่างไร
ครับก็เบื้องต้นก็บอกว่าคุณผยงก็พูดถึงกรณีของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่มีกำไรสูงถึง 220,000 กว่าล้านบาทนะครับ และมีการคิดอัตราดอกเบี้ยที่สูงนั้นนะฮะจากที่ได้มีการหารือกับผู้ประกอบการธนาคารพาณิชย์ก็มีข้อมูลระบุว่าทั้งระบบธนาคารพาณิชย์นะครับเป็นธุรกิจที่มีการใช้ทรัพยากรสูงนะครับแม้ว่าส่วนต่าง รายได้ดอกเบี้ยของธนาคารจะสูงนะครับแต่มีต้นทุนการเงินที่สูงเช่นเดียวกันแล้วก็มีความเสี่ยงเรื่องหนี้เสียที่ไม่สามารถชำระคืนได้ค่อนข้างจะสูงกว่าประเทศอื่นขณะที่ผลตอบแทนจากสินทรัพย์หรือว่า ROA นะครับมีแค่ 1% ถือว่าต่ำมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 2-4% นั่นเองนะครับ
แต่ก็อย่าลืมว่า 1% ROA ตรงนี้เนี่ยมันมาจากฐาน
ครับ
A ที่
อือฮึ
ใหญ่กว่า
อ่า
นะฮะถ้าไปเทียบกับหลายๆประเทศในแง่ของอุตสาหกรรมธนาคาร
ครับ อือฮึ
นั้นก็มองว่าไอ้ 1% ตรงนี้มันก็คือมูลค่ามหาศาลแต่ก็เอาละควรจะต้อง
ครับ
ทำได้ดีกว่านี้นะครับ
อือฮึ
มีการพูดถึงตัวกำไรของกลุ่มธนาคารนะครับว่าเกิดจากสินทรัพย์ขนาดใหญ่ ประมาณ 8.5 เท่านะฮะที่ลงทุนไปเมื่อเทียบกับบริษัททั่วไปที่มีสัดส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยอยู่ที่เพียง 2 ถึง 2.5 เท่า โดยยังคงมีความเสี่ยงเรื่องของคุณภาพหนี้ รวมทั้งยังมีต้นทุน ดิจิทัลในเรื่องของการโอนพร้อมเพย์นะครับที่ไม่มีค่าธรรมเนียม ซึ่งก็แตกต่างจากต่างประเทศที่มีการคิดค่าธรรมเนียมในส่วนนี้เนี่ยทั้งหมด รวมถึงยังมีการบริหารจัดการเงินสดนะฮะที่ ก็ถือว่ามีต้นทุนนะฮะที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยขณะเดียวกันธนาคารก็มีการช่วยเหลือลูกหนี้เปราะบางที่มีปัญหานะครับแม้ว่าจะหมด มาตรการจากธนาคารแห่งประเทศไทย ไปเมื่อ สิ้นปี 2566 ที่ผ่านมาโดยปัจจุบันมียอดหนี้รับการดูแลนะครับในส่วนของธนาคารพาณิชย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านล้านบาทครับก็คิดเป็นประมาณสัก 2,500,000 บัญชีด้วยกัน
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ทางคุณผยงศรีวณิชนะครับในฐานะของประธานสมาคมธนาคารไทยอันนี้ก็มองได้หลายหลายมุมนะครับมองโจทย์ที่ก่อนอันนี้มีการออกมา พูดถึงกันว่าเอ๊ะแบงก์ไทยเนี่ยกำไรมากเกินไปหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็ไม่ค่อยสู้ดีแต่ทำไมแบงก์เนี่ยกำไรสูงนะครับแล้วก็ส่วนต่างหรือว่าตัวของ Net Interest Margin เนี่ยมันสูงเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ถูกมองในภาพของว่าเอ๊ะแบงก์เนี่ยดูแล้วกำไรมากเกินไปหรือไม่อะไรต่างๆตรงนี้นะครับแต่ว่าคุณผยงก็ออกมาในหลายมุมนะครับในมุมเรื่องของว่าเอ๊ะโอเคล่ะมันดูแต่กำไรอย่างเดียวไม่ได้นะมันมีเรื่องของต้นทุนหรือความเสี่ยงต่างๆที่แบงก์เองจะต้องเผชิญด้วยแล้วก็ที่สำคัญแบงก์เองก็มีการ ในแง่ของช่วยเหลือสำหรับลูกหนี้เปราะบางแล้วก็ที่สำคัญคือมันดูแลต่อเนื่องมาแม้ว่าจะหมดมาตรการเรื่องของ แบงก์ชาตินะครับที่จะช่วยเหลือลูกหนี้ในช่วงของวิกฤตของโควิดที่ผ่านมาด้วย อันนี้ก็เป็นมุมของคุณผยงในมุมของนายธนาคารนะครับในฐานะของประธานสมาคมธนาคารไทยนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ มาอีกสักอีกประเด็นคือธนาคารออมสินนะครับตอนนี้นะครับได้มีการออกมาลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับที่ถือว่าเป็นหนึ่งกลไกของภาครัฐนะที่จะมีการช่วยเหลือ ลูกค้านะครับผ่านทางธนาคารของภาครัฐ ในระบบกลไกของธนาคารเอกชนที่ยังมีภาระที่ต้องดูแลตัวเองอยู่นะครับและยังมีสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือวิกฤตปี 40 นะครับตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย เหลือหนี้ค้างเนี่ยประมาณ 600,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับในกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงินนะครับอันนี้ก็ถึงต้องมีการระมัดระวังในแง่ของธนาคารพาณิชย์นั่นเองนะครับ
นี่ก็เป็นปรากฏการณ์นะครับที่เกิดขึ้นกับกลุ่มแบงก์
ครับ
เมื่อวานราคาหุ้นก็ปรับตัว ตอบรับนะฮะเป็นลบจากกรณีของ Goldman Sachs
ครับ
ก็เดี๋ยวติดตามดูในแง่ของผลประกอบการของกลุ่มแบงก์นี่ก็จะออกมาก่อนใครเพื่อนนะครับ
ครับ
คาดว่าก็น่าจะได้เห็นตั้งแต่สักช่วง
สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะ
สัปดาห์หน้าก็จะไปตรงกับประมาณสักเฉียวเลยกลางเดือน
ใช่ใช่ใช่
นะฮะมกราคมไป
ครับ
โอเคอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะ
ครับ